สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ วันที่ 8 นะคะ เช้าวันที่ 8 นะคะ ครอบครัวของเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ ได้มาตัดหญ้านะคะ พ่อควาญลงเขาตัดหญ้ากันขึ้นเขากันนะคะ มาดูพ่อควาญตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าให้แม่ช้างของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ แม่ตะวัน แม่มะลิ แม่เจ้าคุณเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ สำหรับคะแนนนะคะ ที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ พวกเราได้ค่าน้ำมันมาตัดหญ้านะคะ แล้วก็ได้ค่าน้ำมันนะคะ มาตัดหญ้าให้กับแม่ควาญช้างทั้งสามเชือกได้กินนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ พ่อควาญแม่ควาญเรานะคะ ได้มาตัดหญ้ากันนะคะ ตอนนี้นะคะ พ่อควาญเรากำลังจะตัดแล้วนะคะ ใกล้จะเต็มรถแล้วนะคะ ที่กองๆ ไว้ก็มีนะคะ ตอนนี้หน้าบนรถเราก็มีนะคะ มีทั้งกล้วยป่าแล้วก็หญ้าอ่อนๆ นะคะ ให้กับช้างของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ก็ได้กินได้อิ่มท้องนะคะ คะแนนที่แม่พ่อใจบุญเติมเข้ามาให้นะคะ ได้กินทั้งผลไม้หวานๆ นะคะ หญ้าอ่อนๆ ต้นสับปะรดนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ สำหรับคะแนนที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ก็ขอให้แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยโชคลาภนะคะ ท่านคิดสิ่งใดก็ขอให้ท่านนะคะ ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ ก็ขอสาธุสาธุนะคะ ฝากแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ เมตตาช่องเมษาลำซิ่งด้วยนะคะ ช้างชราสามเชือกนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆ เลยนะคะ ที่ท่านเมตตาพวกเรานะคะ ดูพ่อควาญตัดหญ้าก่อนนะคะ ดูวิวสวยๆ นะคะ แถวพวกเราอยู่นะคะ ตอนนี้ที่นี่ไม่ใช่ที่อยู่ของพวกเรานะคะ ที่บนภูเขานะคะ มาตัดหญ้าให้กับช้างทั้งสามเชือกนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ทุกๆ คะแนน ทุกๆ กำลังใจนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆ ด้วยนะคะ แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ สุขภาพกายแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ